สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะ มาล้างหน้านะ ทำความสะอาดด้วยสบู่ตะวันเดือนนะคะ นี่ก้อนนี้นะ สูตรนางแซงนะคะ ที่นุชใช้นะคะ นุชจะใช้สลับกันนะคะ ระหว่างนางแซงกับน้ำนมข้าวนะคะ ตอนนี้สิวขึ้นเพราะว่าไม่ค่อยได้พักผ่อนเท่าไหร่เนาะ ธุรกิจร้อยล้านพันล้านนะ วิธีใช้ก็ง่ายๆ แค่นี้นะคะ แล้วเราก็หมักทิ้งไว้ แล้วก็ไปอาบน้ำทำความสะอาดได้เลยเนาะ ส่วนต่างๆ ของร่างกายเราค่อยมาล้างทีหลังนะ สำหรับใครที่แบบไม่ค่อยมีเวลาอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าเรานะ จะหมักไว้แบบนี้แล้วก็ไปทำงานบงงานบ้านอะไรก็ได้เลยนะคะ เพราะว่าสบู่ตัวนี้ไม่เพียงแค่ใช้สำหรับทำความสะอาดใบหน้าของเราเท่านั้นนะคะ เขาก็ยังใช้แทนครีมของเราได้